ค่ะทีมงานครอบครัวเซอร์มิตินนะคะ วันนี้สัมภาษณ์ผู้ป่วยนะคะ
เป็นมะเร็งระยะที่สามนะครับ
เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ครับมะเร็งต่อมลูกหมาก
ระยะที่สามแล้วก็ทาน
ประมาณสองชุดแล้วครับ
สองชุดภายในชุดแรกมีผลการตรวจดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็จากค่าเลือดสามร้อยเริ่มแรกนะฮะที่เป็นมะเร็งค่าเลือดสามร้อยปัจจุบันนี้เหลือยี่สิบสี่แล้วครับ
ปัจจุบันเหลือ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือนแรกจาก สามร้อย จะเหลือ แปดสิบห้าจุดสี่หนึ่ง เดี๋ยวกล้องซูมมาตรงนี้นะคะ เดือนแรกที่ทานไปจาก สามร้อย เหลือ แปดสิบห้าจุดสี่หนึ่ง นะคะ แล้วก็เดือนที่สองชุดที่สองเหลือ ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ ค่ะ กี่เปอร์เซ็นต์คะ
มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ก็วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ลูกหมากระยะที่สาม
ก็จากค่าเลือดสามร้อยนะเดือนแรกมันลดเหลือแปดสิบสี่
โอ้ ครับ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 
พอมาเดือนที่สองผมติดติดต่อมาเดือนที่สองค่าเลือดตอนนี้ผมเหลือยี่สิบสี่นะ
โอ้ อันนี้นานหรือยังที่ทราบข่าว
ที่ทราบข่าวประมาณ สามเดือนครับ
สามเดือนที่ผ่านมาแล้ว มีอาการแบบไหนยังไงบ้างคนที่ที่มีปัญหาแบบนี้
แรกๆก็จะมีฉี่ครับ
ครับ
ฉี่ครับแล้วก็ มีลมยืดเลือดเลือดประมาณพอนิดนิดหน่อย ปัจจุบันนี้ผมยี่สิบสี่แต่ว่าสิ้นเดือนนี้ผมจะไปเช็คเลือดอีกรอบครับ
ครับแต่ดูแนวโน้มมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเนาะนะครับแล้วแล้วรู้สึกความแข็งแรงของที่กระเป๋าแบบร่างกายของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นมาก เริ่มแรกก็หอยเหี่ยวก็แย่เลย
ครับ
ตอนนี้
ก็เท่ากับทานไปประมาณ